สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องมาทั้งหมดนะคะ ห้าสิบ รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ก็ปิดคู่น้องลดราคาให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่โทรมาติดต่อนะคะ ใน อี พี ที่แล้วนะคะ นะคะ ก็ที่น้องยังไม่ได้รับนะคะ ที่น้องยังไม่ได้รับ แล้วก็ไม่ได้โทรกลับนะคะ มีบาง บางท่านนะคะ อาจจะมีตกหล่นไปบ้าง ต้องขออภัยจริงๆนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆนะคะ สามารถโทรทักมาย้ำได้นะคะ สามารถโทรทักมาย้ำมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ก็ เดี๋ยวน้องจะดูจะเช็คพระให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ พอดีว่าเมื่อวานนะคะ ติดธุระนะคะ ติดธุระเนาะ ต้องขออภัยพี่ๆอย่างสูงเลยนะคะ ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ อันนี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ มีโค้ดภาษาจีนนะคะ องค์นี้รายการที่สองมีโค้ดภาษาจีนแบบนี้นะคะ พอดีน้องติดธุระเนาะ ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆนะ อยากขายให้นะคะ อยากขายให้นะ ก็ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ โทรมาใหม่นะพี่นะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สององค์นะคะ เป็นพระสมเด็จสององค์ มีชั้นสามชั้นแบบนี้นะคะ เป็นพุทธซ้อนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเนื้อชุบลักนะคะ เป็นเนื้อชุบลักแบบนี้นะคะ นี่มีคราบลักติดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวโค้ดจีนแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีตัวโค้ดจีนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ ดูไม่ทันยังไงนะคะ แอดไลน์นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักสีแดงนะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักสีแดงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์เล็กๆเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ น้องส่องน้องซูมให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เดี๋ยวส่องให้ค่อยๆส่องให้ดูนะคะ จะค่อยๆส่องให้ดูนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่แปดนะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ ค่อยๆส่องให้พี่ๆได้รับดูรับชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบพระสมเด็จมีหูนะคะ พระสมเด็จมีหูแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญ หลวงปู่เนื่องนะคะ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะคะ หลวงปู่เนื่องนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดลาภผลพูนทวี ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นรุ่นธรรมจักรทองนะคะ รุ่นธรรมจักรทองหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญรุ่นธรรมจักรทองหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่เวินนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวินนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ด้านหลังเขียนว่ามหาบารมีหลวงปู่เวินปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นพระแหวกม่านนะคะ เป็นพระแหวกม่านนะคะ สมเด็จแหวกม่านแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานตัวอักขระนะคะ ด้านหลังมีรอยจานตัวอักขระนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้มีฝังตะกรุดนะคะ องค์นี้มีรอยฝังตะกรุดนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดโบสถ์โพทอง ตำบลนายมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หลวงพ่อทบรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อสำเร็จนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสำเร็จนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะคะนครราชสีมาด้านหลังเขียนรุ่นพิเศษนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญที่ระลึกพญาหนูเผือกหลวงปู่มหาศิลานะคะสิริจันโท องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะเหรียญพระนาคปกนะคะหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นรูปหล่อนะคะเป็นรูปหล่อนะองค์นี้เป็นพระรูปหล่อรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเสมาหลวงปู่หมุนนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่วัดบ้านจานปีสองห้าสี่สามนะคะ เสมาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปทรงสี่เหลี่ยมรายการที่ยี่สิบห้านะคะเหรียญหลวงพ่อไปที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะรายการที่สี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานรายการที่สี่สิบหกนะคะปีพศสองห้าสามแปดนะคะตะกรุดคู่มหาอำนาจนะคะ เหรียญหลวงพ่อพานนะคะรายการที่สี่สิบ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะเหรียญแจกทานนะคะหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญ เสมานะคะ สมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเสมาสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ยี่สิบเก้ารุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้ชื่อรุ่นนารายจักรนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงด้านหลังนะคะ เป็นพระแม่โพธิ์ศกเขาบันได วัดเขาบันไดอิฐนะคะ หลวงพ่อแดงนะ เป็นพระแม่โพธิ์ศกนั่งขี่ควายแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน ด้านหลังเขียนรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ ด้านหลังเขียนรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลาน องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ รายการที่ยี่สิบสองรุ่นหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รุ่นหนึ่งปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ มีสี่เหรียญแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระยืนวันทานะคะ เป็นพระยืนวันทาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระเหรียญจอบนะคะ เป็นพระเหรียญจอบด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ ห้าตัวนะคะ องค์นี้นะ รายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นพระ อะไรไม่รู้นะคะ องค์นี้นะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะคะด้านหลังเป็นปิดตามหาอุดนะคะทรงข้าวหลามตัด รายการที่สามสิบแปด ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะครึ่งหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนครึ่งหน้าสวยๆแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบนะเอ้ย รายการที่สี่สิบนะคะรายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะมีคนพายเรือนะคะมีเป็นพระสมเด็จมีคนพายเรือมีเจดีย์มีวัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะรัชกาลนะคะหนึ่งบาทนะคะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะยกช่อฟ้าวัดเดิมบางนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกเหมือนยกช่อฟ้าวัดเดิมบางนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะเกสาโรนะคะเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะวัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้นะคะพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะหลวงปู่หลิวนะคะรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ สิบสองนักษัตรนะ พระราหูอมจันทร์รอบล้อมแบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ด้านหลังนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ